อย่างเงี้ย ติดสายบอกครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ครับผมวันนี้ก็มาแบบด่วนๆเลยนะครับพ่อ <laughs> ครับพอดีก็ว่าจะโทรเป็นแบบขอแนวทางครับพ่อ
ครับครับ อ๋อครับ
ครับเพราะว่าแอดมินก็นอนโรงพยาบาลมา2 คืนก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานเนี่ยครับ
โอ้ครับครับยังไงก็
ครับ
ขอให้แอดมิน หายวันหายคืนนะครับ
ครับผมสาธุครับพ่อ
ก็ โรคภัยที่เคยมีอยู่ในร่างกายก็ขอให้สลายหายออกไปอย่าได้มีอะไรอุปสรรคใดๆมากีดมากั้นมาขัดมาขวางนะครับ
ครับ ครับ สาธุสาธุครับพ่อ
ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองจุนเจือครอบครัวอย่างสุขสบายนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุครับพ่อ
ครับครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็คุณพ่ออยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมครับพ่อ
ครับวันนี้อยู่บ้านคนเดียวคุณแม่กับน้องบัวคือวันนี้ไปทำธุระอยู่ครับอยู่ข้างนอก
อ๋อครับครับผม
ครับ
เนาะ
วันนี้คุณพ่อได้อยู่คนเดียว
ครับผม ครับพอดี
ดูวัวดูแพะอยู่ครับ
ครับครับผมพอดีก็ตั้งใจจะโทรไปขอแนวทางของคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายนี่แหละครับพ่อ
ครับครับ
ครับเพราะว่า FC ก็รอกันเยอะนะครับพ่อสำหรับแนวทางของคุณพ่อเนาะ
โอ้ ครับครับ
ครับเพราะว่าไปรอบก่อนได้ถ่ายแต่พี่บัวเนาะของคุณพ่อยังไม่ทันได้ยังมีแนวทางเนาะ
ครับผม
อืม ครับพ่อก็
ก็
เป็นแนวทางที่คุณพ่อให้ไว้ตั้งแต่ต่องวด342ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ342ครับ
ครับ
แล้วก็ 36 นะคะ
แล้วก็
อืมมี342กับ36ที่พ่อให้ไว้ตั้งแต่ต่องวด
ครับครับครับ
ครับผมแล้ว หลังจากที่ได้เลข342กับ36คุณพ่อมีเลขเพิ่มไหมครับพ่อ
อ๋อมีอยู่สองตัวครับสองหางครับ
อ๋ออ๋อได้มาจากไหนครับพ่อ
เพราะว่านี้คือผมนั่งนิมิตกับต่อหน้าแม่ตะเคียนอยู่ที่สตึกครับ
อ๋อครับ
ที่อำเภอสตึกครับ จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ ครับครับพ่อ
เพราะว่าปรากฏว่าแม่ตะเคียนท่าน เหมือนท่านจะอยากจะให้บูรณาการหรือไม่ก็อยากจะ ให้ จัดของไหว้แกนั่นแหละครับสถานนี้ก็เลยผมก็เลยได้จุดธูป16ดอก
อ๋อ ครับ
อธิษฐานครับแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงครับอยู่ที่บ้านเขาครับ
ครับ
อยู่ที่ไอ้ หน้าบ้านเขา
ครับ
แต่ผมก็ บ้านของคุณแม่อุบลอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ที่อำเภอสตึกครับ
อ๋อครับผม
ครับก็เลยได้ขึ้นมา เพราะว่าอันนี้คือ เขานิมิตมาให้เลยครับอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่อันนี้จะ
อ๋อ
จะยังไงอันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ว่าเขาแต่ก็ขึ้นมาให้เห็นชัดๆแหละ
ครับ อ๋อ
ครับอย่างนี้นะครับ
ก็คือตัวเลขมันขึ้นมาให้เห็นชัดเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรียงกันมาเลยครับ
อ๋อครับครับผมแล้วในลักษณะของตัวเลขที่ขึ้นมาให้คุณพ่อเห็นมันเป็นยังไงครับพ่อเรียงยังไงครับ
มันเรียงวิ่งตามกันมาเลยครับและไอ้ส่วนสองตัวนั้นก็คือเขาก็จะอยู่นิ่งๆเลยครับคือเขาไม่ขยับไปไหนเลยครับอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับครับพ่อ
ก็เลยผมก็เลยได้อธิษฐานว่าถ้าแม่ตะเคียนยินดีที่จะให้ลูกมาทำบายศรีถวายก็ ขอลูกพร้อมที่จะทำถ้าลูกมีโชคมีลาภกับแม่ตะเคียนอย่างนี้ครับ
อื มครับครับผม
ได้อธิษฐานไปแบบนั้น
ครับ
ผลไม้รากไม้ก็หมากพลูอะไรพวกนี้ก็คือถ้าแม่ตะเคียนท่าน เมตตาก็ได้อย่างนั้นก็กะว่าจะ ทำตามคำที่อธิษฐานไว้ครับอย่างนี้
อืมครับก็คือ เหมือนเป็นการไปบนบานเอาไว้อย่างงี้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ก็น่าจะประมาณนั้นครับแต่ว่าถามว่าบนบานไหม ไม่ได้บนนะครับก็คืออธิษฐานขอท่านโดยตรงเลยแรกครับ
อ๋อครับผม
ครับขอโดยตรงเลยแล้วก็นั่งดูพักหนึ่งธูปก็หมดไปประมาณ กว่าครึ่งอะครับ
ครับ
ธูป16 ดอกนี้ไหม้หมดไปประมาณกว่าครึ่งแล้วก็นั่งพอสมควรอยู่ครับ
ครับ ครับอืมแล้วเลขที่คุณพ่อเห็นในนิมิตหรือว่าในจิตเป็นตัวไหนครับคุณพ่อ
เป็น204ครับ
204
58ครับสองตัว
5 อ๋อ204กับ58
ครับ
อื
อันนี้คือเห็นมาแบบ
มครับ
ไม่คาดคิดว่าจะเห็นแบบนี้ครับแต่อันนี้ มันจะ คลาดเคลื่อนยังไงอันนี้ไม่ทราบครับ
ครับผมก็คือจะออกหรือไม่ออกอันนี้ไม่มีใครรู้เนาะพ่อเนาะ
ครับไม่มีใครรู้ครับ
อืมครับ
นะครับแต่ว่านี่คือเห็นมาจริงๆครับ
ครับ
กับแม่ตะเคียนครับ
ครับก็คือถ้ามันออกตัวที่แม่ตะเคียนท่านให้มาเนี่ยก็คือคุณพ่อจะนำบายศรีแล้วก็ผลหมากรากไม้ไปไหว้ท่านอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ เพราะว่าผมก็ได้อธิษฐานไว้แล้วครับ
อืมครับผม
ได้อธิษฐานว่าผมถ้าแม่ตะเคียนท่าน ให้มาแบบนั้นก็ถ้าได้มาแบบนั้นจริงๆผมก็จะไปทำตามคำที่สัญญาไว้กับแม่ตะเคียนครับ
อืมครับผมก็คือประมาณว่าถ้าแม่ตะเคียนให้ทาง FC มีโชคมีลาภอย่างงี้เนาะก็จะได้นำผลหมากรากไม้ไปไหว้ท่านอย่างงี้เนาะพ่อ
ครับ ครับผม
อืมก็คือตัวที่มันขึ้นมาก่อนนี่เป็นเลข204ใช่ไหมครับพ่อ
204ครับ อันนี้คือชัดๆเลยแล้วก็58นี้ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมเลยครับ
อ๋ ครับครับผม
ครับได้แต่ที่ผมไปนั่งนี้คือผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านเลยเจ้าของบ้านคือท่านไม่รู้เลยคือผมยังไม่ได้บอกใครเลย
อ๋อ ครับ
ไม่ได้บอกใครเลยแม้แต่คนเดียวครับ
อืมครับ
ครับอันนี้เพิ่งจะ มาเปิดเผยตอนที่แอดมิน มาโทรหานี่แหละครับ
อืมครับครับพ่อก็คือ แม่ตะเคียนท่านนี่อยากให้คุณพ่อไปนั่งหรือว่าคุณพ่ออยากไปนั่งขอท่านโดยตรงอย่างงี้ครับ
ที่แรกเจ้าของบ้านเขาบอกว่าแม่ตะเคียนนี่ค่อนข้างจะแรง ค่อนข้างจะแรงแล้วอันนี้ผมก็เลย เดินไปดูครับเพราะว่าเดินไปดูปุ๊บอันนี้ผมก็โอ้ ดูว่าทรุดโทรมเหลือเกิน
ครับ
ทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวนี่ก็เหี่ยวแห้งไปหมดแล้วครับ
ครับ
น้ำท่าไอ้น้ำบงน้ำหวานอะไรก็ไม่มีเลยแล้วผมก็เลย
อืม
ได้ไปจุดธูปอธิษฐาน
ครับ
บอก ก็คุณแม่น่าจะหิวนั่นแหละผมว่าอย่างนี้ผม อธิษฐานไปแม่น่าจะหิวแล้วแหละ
ครับ
ถ้าแม่ให้โชคลูกละลูกหลาน
อืม
ถ้าลูกหลานได้ลูกหลานก็จะ เอาผลไม้มาถวายแม่
ครับ
พร้อมทั้งหมดพลูอย่างนี้นะครับแล้วก็ใบสี
อืม ครับ
คู่หนึ่งครับอย่างเงี้ยเป็นใบสีปากชาม
ครับ
ครับ อันนั้นคือกะว่าถ้าแม่ตะเคียนท่าน ให้แบบนั้นจริงๆก็ผมก็ต้องทำตามคำสัญญาที่ ไว้กับแม่ตะเคียนครับ
อืมครับผมแล้วหลังจากที่คุณพ่อไปอธิษฐานจิตปั๊บตัวเลขก็โผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับก็ นานพอสมควรแหละกว่าจะเห็นครับ
อื
ก็
ม
นานแหละสงสัยคุณแม่ตะเคียนท่าน ต้องดูจิตดูญาณให้ดีแน่ชัดก่อนหรืออะไรยังไงนี่แหละครับถึงได้เห็นเลข204มากับ58ครับ
ครับ อืมครับ204กับ58นะครับ
ครับ
แล้วสำหรับแนวทางของพี่บัวหรือว่าร่างทรงปู่เนี่ยมีแนวทางเพิ่มไหมครับคุณพ่อ
แนวทางเพิ่มก็คือเขายืนยันตัวเดิมครับ
อ๋อครับผม
ตัวเดิมครับ
ครับก็คือ
ทั้งหมดเลย
ครับก็คือมั่นใจแล้วที่ปู่ท่านเขียนให้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับผม
อืม
ปู่มั่นใจแล้วครับเพราะว่าท่านบอกว่าน่าจะไม่ขยับไปไหนแล้วล่ะอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืมครับครับผม อ๋อก็คือท่านเขียนให้นี่ท่านเหยียบไว้ด้วยใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ
ครับครับก็ไม่มีใครรู้เลยครับเลขตัวนี้เพราะว่าท่านออกมาให้เห็นแบบนี้ผมก็เลย เอามาแบบนี้ครับอย่างนี้นะครับอันนี้เลขก็ไม่ได้เขียนเองไม่ได้อะไรเลยคือท่านให้เห็นมาโดยตรงเลยครับอย่างนี้
ครับ ครับ อืมครับครับพ่อ
ไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรเลยครับเพราะว่าจุดธูป16
ครับ
ดอกก็อธิษฐานขอท่าน
ครับ
แล้วก็ไปดูแล้วว่าผลไม้รากไม้ก็เหี่ยวแห้งไปหมดน้ำมะพร้าวน้ำเขียวน้ำแดงก็ไม่มีใบสีก็ไม่มี
ครับ
หมากพลูก็ไม่มี
ครับ
แม้แต่น้ำดื่มก็ยังไม่มีเลยอันนี้ผมืก็เลยให้นั่งอธิษฐานครับ
อ ม ครับครับผม
อย่างนี้ นั่งอธิษฐานขอนั่งสมาธิต่อหน้าแม่ตะเคียนด้วยอย่างนี้
อืม ครับ
ถ้าแม่เมตตาลูกหลานโปรดปรานมาก็ ให้บรรดาให้ลูกหลานด้วยเลย
ครับ
ก็สิ่งก็แม่ตะเคียนท่านโปรดปรานมาถ้าเกิดจริงๆถ้าได้จริงๆก็หมากพลู
ครับ ครับ
เป็นสิ่ง
ครับ
ผลไม้ อย่างนี้
ครับครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผม
ครับ ครับครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณครับพ่อครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่สมนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ฝันรอบแรกจะเป็นทะเบียนรถนะคะ342แล้วก็36แล้วก็แม่ตะเคียนให้20458เป็นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ